ตา มากมันไม่ไหลแรงยันหูแดงแปลกไปกันแล้วได้แต่ขึ้นไม่ขึ้นมาได้กินหรอมาก อ๋อ ไม่ได้แรงปลื้อ กูยันมากแม่เต้าไปดูหนุ่มมูขี้ปลาใต้ต้นเรือน หันรวมแรงว่าตอมอยู่อ่า ทางนั้นปานนั้นที่กูมากระได้ เรากูเตรียมรุมไม่ได้ จับระกันดามา คือนู่นกวางกูนั่นนู่นนะ คือตมนี่มันกินเฉยๆก็ไม่ว่าแต่ก็กลัวว่าเด็กมันได้ทำซี่คูณรอย แล้วเด็กมันวิ่งมาพลัดแต่ไปตามเต้าโอ้มาก้าวใจแม่เป็ดนั้นเว้นจี้อยู่ในแหน่งนะ คือไม่ใช่ตำไอ้วิ่งหมายพลัด ซี่คูณรอยในที่นี้ไม่ตึงว่าตมตม ไอ้ได้ก็ตมตม ตมตมนี่เออ ตมใจเด้อใจรถไฟ โอ้เห็นแม่ว่างตั้งพุง แต่ว่าดีมันเนี่ยบอกกินตำตำใจรถไฟ ส่วนเวลาตัดยางอยากกินถึงมันต้องจัดเจียง เดินไฟเล็บตั้งรูดื้อเปลมเปลมเปลมลอดลอดโจดลอดโจด ไอ้รถเหลืองไอ้ไร อัน ไอ้ร้อย ไอ้ร้อยคอย ไอ้ร้อยตัวทับก็คอยมือกีตาร์ ดังว่ากระจายข้าวบ้านผู้ใหญ่กู นั่นเนอะเจอรุ่นในรักกันดังแก่ตาย หาดูตกใจหมวยเย็บไม่ได้ตัวรับดังสิ ยกจูกลองได้รุ่นน้อยกันดังไอ้ตาย รอยเออ ทีนี้มึงเข้าใจกูนะนู่นนะว่าถมนั้นกินเฉยๆได้แต่ก็ก็กลัวว่ามันนี่เป็นอันตรายแต่จะต้มจะไร มาเกี่ยว ไอ้นี่มันพิษพิษเตะจื้อจน ซอยเด็กมันต้มต้มปล่อยได้ปล่อยตู้ไปออกข้าว เด็กตอนน้ำต้มไม่ดังที่ตู้ออกข้าวไอ้เตือนขึ้นใจอ่ะ มีการจับน้ำต้มได้ที่สามจังหวัดภาคใต้พบหม้อหนึ่งลูกใครไปกระต้มครึ่งจอบยาไอ้สองลังรายากันยุงตอนนั้นตอนนี้เป็นนั้นวัยรุ่นกลุ่มนั้นแล้วก็ไปบอกว่าใช่ได้กี่อย่างแล้วมันต้มเลย ไปแนะนำอยู่เมื่อไรกันจีหมาอัน แต่เด็กมันที่ไม่ต้มเปลือ ถึงไอ้ข้าวกับมันโจมการโจรกรรมรถพี่น้องครับข้ามแม่น้ำโขงสามารถลักได้ภายในสองนาทีเดี๋ยวผมจะจำลองภาพไปดูนะครับต่อสายตรงตรงนี้นะครับโอเคควงมาเขียตรงนั้นแป๊บเดียวหาหามไปได้เลย อยู่ไรแกเด็กกลางบ้านเราไม่ลักรถปูนไปยำน้ำอ่ะ แน่จากนั้น ไอ้นี่ชื่อมันต้องให้ชัดเจนนั่นเนอะ
รถไม่เล่ได้เลยไอ้ห่า มึงรู้ไหมกูเป็นใครอ่ะ เฮียแม่ง ไอ้สัตว์
อย่าเล่นนั่นแล้วพวก
คนเรากฎจราจรมีไว้ใจกันคนไม่เคารพ คนยืนอยู่บนเดิน ใจเลยต้องมาชน ฮะ
ก็ก็ก็โทษกับพี่หลวงครับผมผิดไปแล้วครับ
ปิดเปรตได้จนเต็มเต็ม ยังยังว่าปิดเลย
พี่หลวงเจ็บตรงไหนบอกครับลอกตรงไหนเดี๋ยวผมพาเข้าอูตำซี่ครับ
แล้วรถมึง
ไม่ปลื้ออานำเกลือรถน้ำวันก็วิ่งรอด
อ้าไกลใบกูเลย
มึงรู้ไหมว่ากูใคร คนเรากว่าบ้าน การที่ขับรถชนเปือนต้องเสิร์ฟก่อนว่าคนที่เราชน เป็นใคร
มันก็ได้เจอเปลี่ยนเลย แบบทะเบียนบ้านอยู่คนที่ชุด